ไปแล้วครับลูกพี่ใหญ่ผมไปซ้ายแล้วครับแล้วขวาใครเล่นครับพี่ ให้กับวากิซากะ เยนางะครับ ดูสั้นๆดูครับเยนางะไปซ้ายแล้วเปิดมาในกรอบเขตโทษยังไม่ผ่านครับมงออกมาได้ครับ หน้ากรอบเขตโทษ ชินจิชินจิมงให้เพื่อนแต่ฟรอนตาเล่ตัดมาได้ครับเป็นทางด้านของคาวาฮาระครับ คาวาฮาระ ย้อนกลับมาใหม่เลยครับโคตะทาคาอิ โอ้โหดูดึงครับโอ้โหยามาโมโตะ แล้วมาซินโยโอ้โหลูกยิงใบไม้ร่วงครับ
โอ้โหลูกไหนครับเนี่ย โอ้เตะลูกนี้ครับไปไกลถึงชิบูย่าครับช็อตของมาซินโยดูอีกครั้งลูกนี้นะไม่ล้ำหน้านะครับ
โหไม่ลำด้วย
โอ้แต่จังหวะ จบของมาซินโยโอ้โหนี่ครับ จากคาวาซากิมุ่งสู่ชิบูย่าครับลูกบอลลูกทีแกยิงไปไหนครับเนี่ย
โอ้จะดูยามาโมโตะ
ครับ
ยกลูกนี้น้ำหนักเยี่ยมเลยครับ วากิซากะครับ ออกซ้ายมา ซาสกิให้มาซินโยถึงด้วยแล้วขวาดีดโอ้โห วันนี้เรดาร์ไม่ทำงานครับ
แกเร็วจริงครับมาซินโยดูอีกครั้งครับจังหวะที่ขึ้นมานะจะขึ้นฝั่งซ้ายเป็นหลักครับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วไม่ล้ำหน้าครับช่องนี้แล้วใส่ก้อย
โอ้โหไซส์ก่อยครับ
ยิงยังไงให้เข้าเนี่ยเขายิงหรือเปิดเนี่ย
เตะเขา
หน้าตาเซ็งเลยครับ
เหมือนน่าจะอยากเปิดครับ
เกงหลุดออกจาก
ครับ
นี่แหละเสื้อหลุดออกจากเกงเลยเนี่ย
เออใส่สูตรได้คงใส่แล้วล่ะ
โอ้โห
นิโกะทาคาชิครับ ไปยังไม่ได้ครับเนี่ย จะให้แนวลึก แล้วเป็นลาเฟเรเตาเก็บได้เรเตาควายให้สวยมากครับนิโกะทาคาชิปาดกลับมาโอ้โหเกือบได้ยิงเหมือนกันครับ แต่เหลี่ยมมันไม่ดีครับ
ขึ้นเกมมาช็อตนี้ ทำได้สวยเลยครับเซเรโซซาก้าดูอีกครั้งครับ บอลมาที่เลเตาแล้วดูช็อตที่ตอกส้นลูกนี้เนียนๆเลยครับทากาชิปาดแล้วเวโจยิงโดยไม่ดีครับน่าเสียดายบอลออกหลังไป
โอ้โห ลูคัสเปิดมาอูนี่ยิงเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเหมือนได้ยินผู้บรรยายครับ
ครับ
เสาสามเหรอ
อืมนี่
ยิงโชว์ไปซะหน่อยโอ้โหไม่ชกนี่เข้าได้เหมือนกันครับ
ฟรีคิก
เปิดไปเสาสองโอ้โหปัดครับแม่ ล้ำหน้าครับ โอ้โหนี่เงยมานี่มองไกลๆคิดว่าไม่น่ามีใครถึงนะครับ
แต่ลูกนี้ลูคัสวันนี้เปิดบอลดีนะครับเปิดมาแล้วมาจากข้างหลังนะครับน่าจะเป็นเรียวยะนิชิโอะนะครับ แต่จังหวะ ปาดกลับมาเอาเป็นฮาตานากะนะครับปาดกลับมาไปติดเซฟของหลุยยามากุจิครับนี่ ปาดมันลึกไปหน่อยครับ
อ้าวแล้วมาได้ครับหันหน้าเข้าหาประตูของราฟาเอลเรเตาเรเตามีเพื่อนสี่ช้อยช้อยไหนช้อยช้อยไหนช้อยยิงหรือเปล่าคัดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับสามอีกที ของชินจิ ชินจิเลือกเปิด เปิดตรงนี้เก็บตกของชินจิอีกที โอ้โห ลูคัสลูคัสฝากออกขวามาเวโจ หมดแล้วครับ
ดูภาพช้าอันนี้จังหวะที่แกะเพสซิ่งได้ของเซเรโซ่นะครับ บอลจังหวะเดียวสวยงามมากแล้วเรเตาเนี่ยมีพื้นที่เลยครับสี่ต่อสี่ครับสี่ต่อสี่ลูกนี้เนี่ยเจ้าตัวเลือกจะไปเองครับพอไปเองปาดกลับมาคิดดีแล้วแต่ลูคัสโอ้โห
โอ้โห
ยิง ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับยิงไม่ผ่านตัวบล็อกแต่ก็ต้องชมนะครับมารุยามะ
เรเตา แกะมาได้ดูซิว่าจะได้ไหมครับคิดะให้เอาแล้วครับแล้วจะโดนยิงหรือเปล่าชินยามาดะโอ้โห โอกาสแรกเลยครับ
แม่นิดเดียวครับ จังหวะนี้ครับน่าได้จริงๆ ดูอีกครั้งครับ ดูปั๊มแย่งบอลกันและสุดท้ายเซเรโซไปพลาดนะครับเจอเข้าบอลเร็วดูว่าบีบบีบปุ๊บ แล้วชินยามาดะพลิกสวยมากแต่ยิงลูกนี้มันไม่ตรงกรอบครับแต่ถือว่าทำได้สวยครับ
ต่อวากิซากะ วากิฝากแล้วเปิดลูกหนีมาโอ้โหอันตรายครับ
โอ้ถ้าเข้าเนี่ยเกมมันมันขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ จังหวะสอดมาลูกนี้ไม่ได้ ยกมาของยามาโมโตะแล้วดูครับซาสกิปาด ถึงมาซินโยแต่บอลมันลึกไปครับเป็นนิชิโอที่ตัดได้แล้วบอลสองเนี่ยอีกทีของยามาโมโตะจะให้ชินยามาดะโอ้โหไปไม่ถึงครับ นิดเดียวเท่านั้นแต่ดูลูกยิงของชินยามาดะเอาจริงๆโอ้โหน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับดูเซ็งเลยครับ โค้ชครับชิเกโตซิฮาเซเบะลูกเตะมุม ช็อตนี้ของเซเรโซโอซาก้ายังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ครับยามาโมโตะจะเป็นคนเปิด
ถ้ามีประตูแล้วก็ครึ่งหลังมันแน่ครับยามาโมโตะเปิดได้ได้มองโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหระยะจ่อๆครับ
ไปมงไปตรงกลางประตูครับต้องชมฟุกุอิครับเนี่ยครับโอ้โหกลับมายืนตำแหน่งแล้วปัดบอลออกหลังไปได้ เต็มเต็มศีรษะของชินยามาดะครับแต่ฟุกุอิไม่ยอมไม่ผ่านเนี่ยหมูปัดด้วยสองมือ นิดเดียวครับเอาครับโอกาสจบสกอร์หนึ่งหนึ่งเริ่มมาครับและเป็นของฟอนตาเล่ก่อน
ฝากมาแล้วขวาสุดครับอูเอโจให้มาที่โอคุดะให้อูเอโจคัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ แม่ ยังเซฟได้ครับ
โอ้นิดเดียวครับดูอีกครั้งครับ ทางฝั่งของเซเรโซครับบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาครับ โอคุดะแล้วให้ตามช่องสวยมากอูเอโจลูกนี้ปาดโอ้โหแต่ยิงเนี่ยมันโดนไม่ดีครับ
ซาซากิ ซาซากิกระชากแล้วเปิดลูกนี่มาได้มองโอ้โหเซฟครับโอ้โห ปฏิกิริยาแกไวจริงๆครับทางด้านของฟุกุอิ โอ้โหลูกนี้น่าเป็นประตูมากครับ
นิดเดียวครับ ดูภาพช้ากันแบบชัดๆอีกครั้งครับ ดูจังหวะขึ้นซ้ายมาครับอาซาฮิซาสกิครับของฟอนตาเล่ไปสุดเส้นแล้วเปิดแล้วดูฮูวากิสกะคนเดียวจ่อๆครับ แต่เป็นฟูกุอิอีกแล้วครับ วันนี้คือฟอนตาเล่มงไปตรงกลางประตูครับแต่ฟูกุอิคืออ่านทันครับ แต่ลูกนี้มีจังหวะที่ซาสกิไปเตะใส่อูเอโจครับรับไปเหลืองไปครับโอ้ให้เดี๋ยวฟอนตาเล่ดูขึ้นมาบีบเนี่ย แปดเก้าคนเลยนะเนี่ย
ครับ
ในแดนคู่ต่อสู้อ่ะ
อ้าวตัดได้อีกแล้วครับถ้าตัดได้อย่างนี้ต้องจบครับต้องจบครับแล้วให้แล้วโอ้โหซ้ำของมาซินโย
อุ้ย อุ้ย เหลือจะเชื่อครับไม่เข้าลูกนี้โอ้โหรอดเฉยแล้วเซเลโซเนี่ยครับจังหวะโดนตัด คือต้องชมวากิซากะครับ
โอ้ดูลูกจ่าย
แล้วจ่ายทะลุช่องแล้วดูโอ้โหชินยามาดะยิงไม่ผ่านมือแล้วมาซินโยอีกทีแม่กล้องไปตัดภาพอีกภาพดูชินยามาดะก็ทำดีแล้วนะครับแต่ดูหูฟูกุอิมือขวาครับแล้วดูลูกซ้ำอีกทีของมาซินโยมันต้องเข้าครับแต่ติดบล็อก ของทางด้านฮาตานากะครับสองจังหวะซ้อนๆของฟอนตาเล่น่าได้สุดๆแต่ไม่ได้ครับ
เอาแต่วางลูกนี้มามาซินโยมาซินโย อยู่คนเดียวต้องจบครับมาซินโยไหลมาโอ้โห ไม่ได้จบครับ อ่า
นิดเดียวครับถือว่าขึ้นมาแล้วทำได้สวยครับจังหวะวางหลังแนวรับคู่ต่อสู้ครับมาซินโยเนี่ย วิ่งแซงเลยครับแล้วดูลากจี้จี้แล้วให้มาแต่จังหวะยิงเนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่ครับ ล้มไปก่อนครับชินยามาดะหัวนี้
ดูแก้เกมตรงนี้จะได้ไหม แล้วให้มาที่คิตาโนะโอ้โห ซ้ายได้จบสวยเลยครับแต่บอลมันเหินข้ามคานไป
เนี่ยครับโซตะคิตาโนะลงมาก็จะมีจังหวะ หาพื้นที่แล้วยิงแบบนี้แหละครับแต่กดด้วยซ้ายบอกว่าขายังแข็งอยู่ เพิ่งลงมานะครับนี่เป็นจังหวะจับบอลเนี่ยครั้งที่สองครั้งที่สามครับแต่ได้จบแล้วอ่ะ
หน้ากรอบเขตโทษ ให้มาที่ลูคัสลูคัสขวาสุดแล้วเบิ้ลโอ้โห สวยเลยครับ
ชมหลุยยามาอุจินะครับ ตัดไม่ได้ทัน ดูอีกครั้งครับบอลหนึ่งสองแล้วลูคัสดิเบิลสวยครับแล้วปาดจังหวะเดียวโอ้โห
พักอกลงได้ ให้ เล่นกันพื้นที่สั้นๆซ้ายชูมือขออยู่ครับ ชินจิ ค่อยๆเปลี่ยนไปครับ ให้ตรงกลางมาที่ลูคัสลูคัสในกรอบเขตโทษทันไหม ตัดกลับมาแล้วถึงก่อนปาดมาซ้ำจ่อๆโอ้โหมือแกเหนียวจริงๆครับหลุยยามากุจิ
โอ้โหใช้ถุงมือรุ่นอะไรครับเนี่ย แกออกมาตัดบอลคือไม่พลาดเลยครับ ดูครับจังหวะของลูคัสเปลี่ยน speed ไปเนี่ยแล้วตอกส้นอย่างเหนือแล้วตากาชิปาดมาโอ้ติด
ทาจิบานาดะ อิโตะครับ ฝั่งของฟรอนตาเล่ดูจะพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้นแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะให้ครับ อาจิบาดะตัดได้ครับ จ่ายมาเซกาวะให้สวยแล้วถึงเอลิสันโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห มาแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ อารมณ์ดีขึ้นมาเลยครับทางด้านของเอลิสันครับ
นี่ครับอย่างโหดครับ นี่คือทีเด็ดของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ลงมาแล้วได้เรื่องเลยครับอลิสันโอ้โหนี่ครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ขึ้นนำ นี่ครับสำรองทีเด็ดครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับมีล้ำหน้ามีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับแบบนี้คือเซเรโซเนี่ยไป ออกบอลพลาดโดนตัดแล้วดู ดูจังหวะวิ่ง
ไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำครับนี่ครับ ดูขาซ้ายของผู้เล่นเซเรโซโอซาก้าอย่างเรยะสกตะครับ
โอ้โห
ชัดเจนครับแล้วโอซากิไหลแล้วดูเซงาวะไหลตามช่องดีมากแล้วโอ้โห จิ้มด้วยเท้าซ้ายเข้าไปครับสัญชาตญาณกองหน้าเนี่ยครับให้ตามช่องสวยแล้วนี่คือกองหน้าชัดๆโอ้โหยิงรอดวางขาเข้าไปเลยครับเอาครับฟรอนตาเล่นำนี่ทีเด็ดครับอย่างที่บอก
โอ้โห
วี อาร์ ไม่ต้องมีอะไรแล้วครับ โอ้แล้วมาได้ประตูนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แบบนี้มีโอกาสคว้าสามแต้มสูงเลยครับคาวาซากิฟรอนตาเล่
แต่หัวทิ้งขึ้นไปแล้วดูเอลิสันครับตั้งแต่ลูกแรกมาแล้วได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โห
อืม โอ้โห บอกแล้วของจริงครับนี่ครับที่นี่ที่ไหนครับฟรอนตาเล่ครับสองเม็ดเลยครับเหมาสองอาริสัน
โอ้
โอ้โหลงมาเป็นทีเด็ดครับ
ภรรยาให้เข้าบ้านแล้วครับถ้าอย่างนี้
ดูที่หัวแตกแตกเลยอะ
โอ้แตกครับแตกครับแต่ต้องดูว่าโดนอะไรนะครับ
น่าจะโดนจังหวะปะทะกับอาริซนเนี่ยแหละ อูเนี่ยมีเจ็บครับ แต่ต้องชมว่าแกเร็วและแกแข็งแกร่งมากครับ เนี่ย
ดูครับ
เตะจุดพลุมาดื้อๆแล้ววิ่งแซงหมดเลยครับ แล้วถึงบอลก่อนด้วย
โอ้โห
ถึงบอลก่อนแต่คนที่รับกรรมไปเนี่ยคือจังหวะลงของ ของฟูกุอินะ
ครับ
เออแต่ลูกนี้มันจบแล้วเพราะว่าฟูกุอิมาไม่ถึงบอลแต่
โอ้โห
แต่อาริซนก็ไม่ตั้งใจหรอกครับจังหวะที่เหวี่ยงแขนไปโดนศีรษะฟูกุอินะครับ